เลือกตั้งกลางเทอมของสหรัฐนี่น่าตื่นเต้นมากนะครับ เพราะว่ามีการมองว่าถ้าโอบามาคะแนนย่ำแย่อย่างนี้เนี่ยใครที่สมัครในนามเดโมแครตก็จะพลอยโชคร้ายไปด้วย แต่ว่าปรากฏว่ามี ตัวช่วยครับบิล คลินตันอดีตประธานาธิบดี และภรรยาฮิลลารี คลินตันเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศอยู่เนี่ยเป็นแกนสำคัญของพรรคเดโมแครตเนี่ยไม่มาช่วยหาเสียงหรือ มีเหตุผล2ข้อครับว่าทำไมฮิลลารีจึงไม่มาหาเสียงขณะที่บิล คลินตันต้องมาช่วยลูกพรรคเดโมแครตหาเสียงเป็นการใหญ่ เพราะว่าเขามองกันว่าฮิลลารีฐานะรัฐมนตรีต่างประเทศนั้นเนี่ยเป็นนักการทูตระดับ โลก ฉะนั้น เมื่อเป็นตัวแทนของสหรัฐในเรื่องการทูตแล้วก็ไม่ควรที่จะมายุ่มย่ามกับการหาเสียง แต่ผมคิดว่าเหตุผลจริงๆเนี่ยก็คือว่าฮิลลารี คลินตันภาพใกล้ชิดกับโอบามามากเกินไป โอบามานี่ไปช่วยหาเสียงแน่นอนในฐานะเป็นคนสำคัญที่สุดของพรรคเดโมแครตแต่ฮิลลารีเนี่ยถ้าออกไปหาเสียงด้วยจะถูกโจมตี หรือว่าถูกมองว่าใกล้ชิดกับโอบามาอยู่แล้ว ฉะนั้นพูดอะไรก็จะไม่มีใครเชื่อเท่าไหร่ ขณะเดียวกันบิล คลินตันนี่แปลกนะครับ ทั้งที่เป็นสามีฮิลลารีแล้วก็ใกล้ชิดกับโอบามาพอสมควรเนี่ย แต่ว่าวิธีการพูดวิธีการหาเสียงเขาเนี่ยค่อนข้างจะถูกมองว่าเป็นอิสระจากโอบามา แน่นอนอิสระจากภรรยาด้วย แล้วก็เป็นนักพูดนักหาเสียงที่เก่งมากๆ ผู้สมัครพรรคเดโมแครตไม่ว่าจะสมัครสสสวผู้ว่าเนี่ยก็จะอยากจะให้บิล คลินตันมาพูดในรัฐของตัวเอง ในการหาเสียงของตัวเอง เพราะว่าบิล คลินตันเนี่ยสามารถจะนาวโนมประชาชนทั่วไปนะครับ ว่าที่ผมพูดเนี่ยไม่ใช่พูดเชียร์โอบามา ที่ผมพูดเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าภรรยาผมเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศเป็นคนสำคัญของพรรค แต่ที่ผมพูดเนี่ยในฐานะบิล คลินตันอดีตประธานาธิบดี2สมัย และเป็นคนที่ชาวบ้านรู้ดีว่าผมมีผลงานอย่างไร เพราะว่า ตลอดเวลาที่บิล คลินตันเป็นประธานาธิบดีนั้นเศรษฐกิจสหรัฐดีมากๆ ดีจนกระทั่งอาจจะบางคนบอกฟลุกก็ได้เพราะจังหวะดีก็ได้ แต่อย่างน้อยที่สุดผลงานของบิล คลินตันทางด้านเศรษฐกิจและการเมืองเนี่ยโดดเด่นกว่าอดีตประธานาธิบดีจอร์จ ดับเบิลยู บุชแน่นอน และโดดเด่นกว่าโอบามาซึ่งตอนนี้กำลังย่ำแย่ ฉะนั้นคนทั่วไปจึงไม่ได้มองบิล คลินตันเป็นมือขวามือซ้ายของประธานาธิบดีโอบามาหรือว่าของภรรยาตัวเอง แต่มองว่าบิล คลินตันนั้นเป็นสถาบันของตัวเอง จึงอยากจะให้ไปช่วยหาเสียง เห็นชัดเจนนะครับว่าสามีภรรยาคู่นี้บิล ฮิลลารีในเรื่องของการช่วยพรรค สำหรับกลางเทอมเลือกตั้งกลางเทอมนี้คนละเรื่องคนละบทบาทเลยครับฮิลลารีเนี่ยเอาก็จริงๆจะไม่อยู่ในประเทศโดยซ้ำจะเดินทางไปต่างประเทศ ในช่วงหาเสียงนั้นบิล คลินตันจะเป็นพระเอกครับ โอบามาพูดก็ยังไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าบิล คลินตันช่วยไปหาเสียงแล้วก็ได้คะแนนบวกมากกว่าลบแน่นอนครับ